สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาให้ดูกรองดีเซลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรองเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ หรือว่า บี สิบ บี เจ็ด นะครับ ก็สภาพ ขับไป ห้าพัน โลนะครับ ก็สภาพเป็นแบบนี้ นะครับ ห้าพัน โล ก็ท่านใดที่ว่าเข้าศูนย์นะผมรู้ข่าวมานะ ศูนย์บริการเขาบอกว่าให้เปลี่ยน จนไฟโชว์โอ้โหอย่าทำตามนะครับ พังนะ ผมบอกก่อน ให้ผมให้เปลี่ยนหรือว่าอย่าเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ อันนี้สภาพ ห้าพัน โลอ่ะดูกัน นะครับดำขนาดนี้ เปลี่ยนทุก ห้าพัน โลนะครับผมสำหรับผมนะเปลี่ยนทุก ห้าพัน โล ถ้าไปเชื่อศูนย์แล้วเนี่ย รถคุณสึกหรอปั๊มหัวชงหัวฉีดเนี่ยเสียได้เลยนะครับ เพราะว่ากองเนี่ย สภาพ ห้าพัน โลยังเป็นขนาดนี้ ถ้า สองหมื่น กว่าโลเนี่ยจนไฟโชว์เนี่ย บางครั้งเนี่ยไฟ ไอ เตือน อี ซี ยู ที่ไปเตือนได้เนี่ย บางครั้งมันก็เบลอบ้าง ไม่เตือนบ้างนะครับ บางคนนี่ขับไปเป็นแสนโลก็มี สุดท้ายเป็นไรล่ะ เงียบกริบครับ วิ่งไม่ออก วิ่งไม่ออกตอนนี้หัวฉีดตันนะครับ มาจากกองล้วนๆเลย นะครับ ถามว่าเติม บี ยี่สิบ บี สิบ B อะไรนะได้ครับได้นะ แต่ต้องหมั่นเปลี่ยนกอง ไม่ว่าจะเป็น บี สิบ บี สิบ บี เจ็ด นะ บี เจ็ด นี่คือดีเซลเนี่ยนะครับ ที่เราเราใช้ธรรมดาเนี่ยนะครับ รถเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าทนนะ ถ้าหมั่นดูแลน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ดูกรองอากาศ ดูกรองดีเซลนะกรองโซล่าเนี่ยครับ มีทุกรุ่นแหละสี่อย่างเนี้ย ทำ ทำตามนี้นะวิ่งไปเถอะครับ นะ วิ่งไปเถอะครับ เครื่องทนนะครับ แต่ถ้าท่านใดว่า ไม่เหมือนมันดูแล ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะเรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ย มีแต่ผลเสียนะครับ ต้องศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวนี้โซเชียลมันเยอะนะครับ ศึกษาในโซเชียลพอละ นะครับ ไม่ต้องไปอะไรกับใครมากมาย นะครับ มีรถต้องดูแล ถ้าไม่ดูแล สุดท้ายก็ต้องไปขี้ข้ามันนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาซ่อมไง ขี้ข้ามันอะเอาเงินตรงนั้นไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้เอามาซ่อมรถ แทนที่จะเปลี่ยนหลักร้อยเนี่ยไปเปลี่ยนหลักหมื่นหลักแสน นะครับ หัวฉีดเนี่ยผมบอกไว้เลยว่า ถ้าเปลี่ยนคอมมาเร็วนะ ถ้าเปลี่ยนยกชุดทั้งปั๊มทั้งอะไรนะ หลายตังค์เลย หลักสองหมื่นอ่ะ จริง แล้วมันจำเป็นไหมมันจำเป็นไง ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าเรา ถ้าไปเปลี่ยนมาใหม่แล้ว ถ้าเราไม่ดูกรองพวกนี้นะ กรองดีเซลนะเดี๋ยวหนึ่ง มันจะอยู่เดี๋ยวพวกนึง กรองดีเซลเนี่ย มันจะมีทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเบนซินดีเซลอยู่ มันจะมีกรองหมดนะครับ รถเบนซินก็มีนะกรองอ่ะดีเซลก็มี นะครับ เปลี่ยนตามระยะนะ สักห้าพันโลนี่ก็เต็มที่แล้ว หลักร้อยเองนะครับ ถ้าหลักหมื่นหลักจน ที่ว่าศูนย์บอกว่าสองหมื่นกว่ากิโลเนี่ยโอ้โห ก็สภาพห้าพันโลอ่ะเป็นขนาดเนี้ย ดำอะนะครับดำมาก ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับกรองดีเซลอยู่ตรงนี้นะ มันจะเป็นกระปุกแบบเนี้ยนะครับ ให้ไปดูหน้ารถท่านดู นะครับมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็วิธีถอดผมก็มีคลิปอยู่ให้ดูอยู่นะครับ ดีเซลเบนซินมีหมด อยู่ตำแหน่งคนละอย่างก็มี ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากใช้ดีเซล B ยี่สิบ นะ ก็ประมาณนี้กรองก็อย่าเป็นแบบนี้ หรือว่าดีเซลธรรมดาก็ต้องควรเปลี่ยนบ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ B ยี่สิบ นะ นะครับ มันดำอย่างเงี้ยเพราะว่ามันกรองดีนะครับ แต่ว่า ถ้าไป เปลี่ยนล่าช้าเนี่ย หัวฉีดปั๊มเนี่ย ไม่เหลือนะครับ นะครับ ไม่เหลือ มันก็จะอืด อืดวิ่งไม่ออกนะครับ แล้วก็ ค่าสึกหรอสูง เครื่องสั่น นะครับ เครื่องสั่นเลย เพราะว่าหัวฉีดบางตัวตันแล้ว ใกล้แล้วแหละนั่นนะ <laughs> ใกล้ได้เสียตังค์แล้วแหละ <laughs> นะครับ ก็ดูนะครับ เนี่ย เหมือนเส้นภูมิบางภูเขา ที่เขาอุตส่าห์ผลิต กรองอากาศมา ไอ้กรองดีเซล กรองทุกอย่างเอามาให้ นะครับ ต้องหมั่นดูแล ควรดูแลนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด ไม่ดูแลเนี่ย มันก็จะมีผลเสียแต่หัวฉีดกับปั๊มเรานะครับ ที่สำคัญเลยคือ ปัจจัยหลัก ผลเสียต่อทรัพย์สินเรานะครับ ถ้าเราไม่ดูแลตรงนี้ไม่บำรุงรักษาทั้งน้ำมันเครื่อง ทั้งกรองอากาศนะ ทั้งกรองดีเซล ถ้าไม่เปลี่ยนตามระยะ หรือว่าน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ถ่ายไม่อะไรออกนะ <laughs> เรียบร้อยครับ ทำลายทรัพย์แน่นอนนะครับ ถ้าดูตามนี้ตามระยะนะครับ จบเลย นะครับ จบเลย ใช้ไปครับ ยาวๆเลยนะครับ ผมการันตี นะครับ ใช้ยาวๆเลย ก็ฝาก ไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นโฆษณาเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ